โอเคได้เลยค่ะ บ๊ายบาย หมุนตัวทำท่าเท่ๆชี้ไปชี้มา โอเคพี่จริงจัง
สวัสดีครับ เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับมาร่วมช็อปในแคมเปญ Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด ถูกสุดในรอบปีวันนี้วันเดียวนะครับลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมส่วนลดอีก หก ต่อเลยนะครับ เตรียมกดของที่อยากได้ใส่รถเข็นและรอวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นี้ได้เลยครับ ห้ามพลาดนะครับ
สองครับผมเทศกาลช็อปออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในรอบปีใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ อยากให้ทุกคนรอไว้เลยนะครับ เรียกว่าใหญ่ที่สุดแห่งปีเลยนะครับ กับ Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด ถูกสุดในรอบปีวันนี้วันเดียวนะครับผมเรียกว่าถูกสุดในรอบปีจริงๆนะครับ วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นี้เท่านั้นนะครับผมรีบมาช็อปกันเยอะๆนะครับ
ครับผมสำหรับผมนะครับที่เล็งๆไว้ก็มีเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านครับผมเพราะว่าตอนนี้กำลังพยายามซื้อของเข้าบ้านอยู่ก็เชื่อว่าจะต้องได้เครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่เข้าบ้านแน่นอนครับ
อืม อืม
สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี้ครับ
อืมครับของผมก็มีเล็งเป็นลูกกอล์ฟครับก็ว่าจะไปตีกอล์ฟอยู่ช่วงนี้ครับผม
อืม อ่า จัดไว้รอเลยครับผมช่วงนี้นะครับก็เริ่มคลายช่วงนี้นะครับก็เริ่มคลายล็อกดาวน์กันแล้วนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยแล้วเดี๋ยวมาเจอกันแน่นอนครับ
อืม ครับผมขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพนะครับผมแล้วก็ไปไหนมาไหนก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผ่านพ้นวิกฤตนี้อย่างที่พี่ไบร์ทบอกก็เดี๋ยวมาเจอกันครับ
ครับผมสำหรับผลงานที่จะถึงเร็วที่สุดนี้เลยนะครับก็คือพวกเราคู่กัน
อืม
The Movie ครับผมสิบเอ็ดเดือน
ใช่ครับ
สิบเอ็ด นี้แล้วนะครับจะได้เจอกันในโรงภาพยนตร์แน่นอนครับ
ครับผมฝากดูหนังเพราะเราคู่กันด้วยนะครับผม
ครับ
The Movie นะครับ แล้วก็ขอฝาก เอฟ โฟร์ ด้วยนะครับ ได้ดูกันเร็วๆนี้แน่นอนครับ
ครับผมเจอกันครับ